ดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวจากเอกสารที่น่าสนใจมากๆครับ เกี่ยวกับสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเก้า ที่นราธิวาสครับ ที่นี่คือเอ่อเหมือนเป็นมากกว่าโรงเรียนเลยนะครับ เป็นทั้งบ้าน เป็นศูนย์รวมโอกาสให้เด็กๆเลย
ใช่ค่ะ คือโรงเรียนนี้เขาก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ภารกิจหลักเลยก็คือเรื่องการให้โอกาสทางการศึกษา โดยเฉพาะกับเด็กๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เอ่ออาจจะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบนะคะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ แล้วก็มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ด้วยค่ะ
ครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่อืมสำคัญมาก ๆ เลย งั้นเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่า โรงเรียนเขามีแนวคิดมีวิธีการยังไงในการสร้างอนาคตให้เด็กๆ โดยเฉพาะในบริบทที่ค่อนข้างพิเศษแบบนี้ ในเอกสารเนี่ยเขาพูดถึงชื่อหลักสูตรที่โอ้โหยาวแล้วก็ดูเฉพาะเจาะจงมากเลยครับ หลักสูตรอริยะเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ชื่อนี้มันมันบอกอะไรเป็นพิเศษครับเนี่ย
อือหือ ชื่อนี่คือหัวใจเลยค่ะคำว่าอารยเกษตรเนี่ยนะคะ มันจะชี้ไปที่เกษตรแบบเอ่อสมัยใหม่หน่อยหรือเกษตรอัจฉริยะนะคะ ส่วนโครงหนองนา อันนี้ก็ชัดเจนคือรูปแบบการจัดการพื้นที่ตามแนวพระราชดำริเลย เน้นกักเก็บน้ำสร้างความพอเพียง ทั้งหมดนี่ก็จะโยงกับอืมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เน้นความพอประมาณ มีเหตุผลมีภูมิคุ้มกัน แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ได้สอนแค่ในตำรานะคะ แต่คือให้ลงมือทำจริง ๆ ในพื้นที่โรงเรียนเลยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ แล้วหลักการพวกนี้เนี่ยเขาเอามาใช้ในการบริหารจัดการโรงเรียนยังไงบ้างครับ เห็นมีพูดถึง อาร์ พี จี ดับเบิลยู Model ด้วย มันคืออะไรนะครับ ดูเป็นระบบมากเลย
ใช่ค่ะ อาร์ พี จี ดับเบิลยู Model นี่เป็นเหมือนเอ่อนวัตกรรมของทางโรงเรียนเองเลยค่ะ R ก็คือ responsibility หรือความรับผิดชอบ P คือ plan การวางแผน G คือ goal เป้าหมาย N คือ new paradigm ค่ะ กระบวนทัศน์ใหม่สู่การพัฒนา แล้วก็ W คือ wisdom แนวปฏิบัติที่เปี่ยมด้วยความรู้ คือมันเป็นกรอบที่ช่วยให้โรงเรียนเอาปรัชญาหรือวิสัยทัศน์เนี่ยแปลงออกมาให้เป็นการปฏิบัติจริง ๆ ได้นะคะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจแล้ว แล้วตัววิสัยทัศน์ที่ว่าเนี่ย เขาตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ ในเอกสารเขียนไว้ค่อนข้างเอ่อครอบคลุมมากเลยนะ ผู้เรียนมีความรู้ตามหลักสูตร กีฬาเด่น ใช้เทคโนโลยี คุณธรรมเด่น เน้นอาชีพ มีทักษะดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข โห การจะทำให้ทั้งหมดนี้เป็นจริงได้นี่ เป้าหมายสูงมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นเป้าหมายที่ท้าทายมาก แต่ก็อืมสำคัญมากๆค่ะ โรงเรียนก็พยายามทำให้เกิดขึ้นจริงนะคะ ผ่านพันธกิจ แปด ข้อ ซึ่งก็จะเน้นตั้งแต่พัฒนาครู สร้างแหล่งเรียนรู้ให้หลากหลาย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการส่งเสริมทักษะอาชีพค่ะ เขาตั้งเป้าว่านักเรียนหนึ่งคนอย่างน้อยต้องมีหนึ่งอาชีพติดตัวไปเลย
โหหนึ่งคนหนึ่งอาชีพ
ใช่ค่ะ เขามีศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทาน แล้วก็มีศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร เพื่อให้มันสอดคล้องกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การพึ่งพาตนเอง แล้วก็ยังส่งเสริมเรื่องกีฬาด้วยนะคะ อย่างปันจักสีลัตวูดบอล หรือดนตรีวงโยธวาทิตก็มีค่ะ เพื่อสร้างทักษะรอบด้าน สร้างความภูมิใจให้เด็กๆค่ะ
แสดงว่าไม่ได้มุ่งแค่วิชาการอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างคนให้แบบว่ามีทักษะชีวิตจริง ๆ ทักษะอาชีพ ยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วกิจกรรมหรือการเรียนรู้นอกห้องเรียนมีอะไรที่สะท้อนแนวคิดนี้ชัดๆ อีกไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ นอกจากในห้องเรียนปกติแล้วนะคะ ก็จะมีศูนย์เรียนรู้เฉพาะทาง อย่างที่บอกไปเรื่องศูนย์ฝึกอาชีพ ศูนย์เรียนรู้ชาวนาชาวไร่ อันนี้คือให้นักเรียนลงมือทำจริงเลยค่ะ เรื่องเกษตรตามแนวคิดโคกหนองนา มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศด้วยนะคะ ผ่านห้องคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ห้องดนตรีนาฏศิลป์ก็มีค่ะ คือกิจกรรมพวกนี้เขาไม่ได้แยกส่วนกันนะคะ แต่พยายามบูรณาการเข้ากับหลักสูตรเลย เพื่อสร้างทักษะชีวิต แล้วก็ปลูกฝังคุณธรรมไปพร้อม ๆ กัน
อืม ฟังดูแล้วสิ่งที่โดดเด่นมาก ๆ ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเก้า นี่ ก็คือการเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเอ่อบูรณาการกับการบริหารที่เป็นระบบอย่าง อาร์ พี จี เอ็น ดับเบิลยู แล้วก็เชื่อมกับการเรียนรู้ที่เน้นปฏิบัติจริง ทั้งอายะเกษตร โคกหนองนา ทักษะอาชีพ เพื่อสร้างโอกาสสร้างคุณภาพชีวิตให้เด็ก ๆ ในพื้นที่จริง ๆ เลยนะครับ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ โมเดลของที่นี่แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการเอ่อปรับใช้แนวคิดที่ดีงามให้มันเข้ากับความต้องการ แล้วก็บริบทเฉพาะของพื้นที่จริง ๆ เป็นการสร้างทั้งทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ แล้วก็ควบคู่ไปกับบ่มเพาะคุณธรรมความรู้พื้นฐานที่จำเป็นด้วยค่ะ
ครับก็น่าคิดต่อยอดจริง ๆ นะครับ ว่ารูปแบบการจัดการศึกษาที่มันผสมผสานหลักปรัชญาที่ที่ลึกซึ้งขนาดนี้ เข้ากับการปฏิบัติจริง แล้วก็ทักษะชีวิตที่จำเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นบทเรียนหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับเอ่อการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่อื่น ๆ ที่อาจจะมีความต้องการหรือความท้าทายคล้าย ๆ กันได้ยังไงบ้างนะครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ แล้วก็ชวนให้เราคิดต่อถึงเรื่องความยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็ความเชื่อมโยงที่เอ่ออาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นระหว่างระบบการศึกษา กับการพัฒนาชุมชน สังคมในบริบทที่มันแตกต่างหลากหลายกันไปค่ะ